คว้าโอกาสทำกำไรตลาดโลกไปกับ MTS Capital โลกเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเทรดกันเลย เทรดทองคำเพิ่มโอกาสทำกำไร สร้างพอร์ตเห็นผลโตไว เลือกสินค้าเทรดกับ MTS ได้ทุกรายการ ทั้งทองคำ ค่าเงิน ดัชนี S&P 500 และน้ำมัน จะเทรดเช้า สาย บ่าย เย็น คุณเองก็เลือกได้ ระบบทันสมัย เทรดได้ตลอด 24 ชั่วโมง ลงทุนต่างประเทศหรือซื้อขายในประเทศก็สบาย โบรกเกอร์ไทยเจ้าแรกที่ได้รับสิทธิ์จาก CME Group เริ่มต้นเทรดต่างประเทศกับ MTS ได้ง่ายๆ ด้วยงบลงทุนหลักหมื่น ตอบโจทย์ Global Trade จะเจนไหนก็ครบวงจร มีสินค้าอนุพันธ์ให้เลือกหลากหลาย ระบบใช้งานง่าย เครื่องมือทันสมัย ได้รับการรับรองจากทั้งภายในและต่างประเทศ เริ่มลงทุนได้ด้วยเงินหลักหมื่น คว้าโอกาสทำกำไรบนตลาดโลกได้แล้ววันนี้ที่ MTS Capital
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ MTS Market Beat นะครับ ประจำวันอังคารที่ 12 กันยายนนะครับ ก็เราพบกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วจนถึงต้นสัปดาห์นี้นะครับ ตลาดค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ ไม่มีตัวเลขอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ ส่วนตัวของสินทรัพย์อย่างเช่นราคาทองคำเนี่ยก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ ขึ้นลงประมาณสัก 10-20 เหรียญนะครับ ก็ยังแกว่งเหนือ 1,910 เหรียญอยู่นะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐก็ยังค่อนข้างจะเคลื่อนไหวบวกลบสลับกันนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบเนี่ยอันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับที่ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ทำจุดสูงสุดไว้เกือบประมาณ 87 เหรียญนะครับต่อบาร์เรลนะครับ วันนี้อ่อนตัวลงมานิดนึงนะครับอยู่ประมาณสัก 86 นะครับ โดยภาพรวมตลาดตอนนี้ให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อที่จะมีการประกาศในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงประมาณสัก 2 ทุ่ม นะครับเขาคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆ คือมาจากราคาน้ำมันดิบหรือราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นนั่นเอง ทีนี้ตอนนี้ประเด็นก็คือตัวเลขที่เป็นตัวเลขสำคัญคืออัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือ FED นะครับซึ่งคุณเจอโรมพาเวลส่งสัญญาณออกมาแล้วนะครับ ว่าน่าจะมีการ pause หรือว่าโฮดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆ แต่ก็มีเสียงออกมานะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อยังออกมาปรับสูงอยู่ มีความเป็นไปได้นะครับที่ FED นะครับอาจจะปรับอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ซึ่งก็ไม่เป็นผลดีกับสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นทองคำหรือตลาดหุ้นเท่าไหร่นะอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วครับว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากๆ มันจะนำพามาซึ่งrecession หรือการชะลอตัวของเศรษฐกิจ จริงๆแล้ว FED ต้องการแบบนี้นะครับก็คือให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวลงนิดนึง เพื่อให้ราคาน้ำมันมันลง นะครับซึ่งเขาเคยทำสำเร็จเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับก็คือขึ้นดอกเบี้ยมากๆราคาน้ำมันก็ลงครับแต่สุดท้ายแล้ว OPEC ก็ไปฉุดดึงขึ้นมาอีกนะครับซึ่งถ้าทำแบบนี้ FED ก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อเอาชนะให้ได้นะครับแล้วอัตราดอกเบี้ยที่สูงแบบนี้ทำให้ต้นทุนการผลิตหรือว่าต้นทุนการทำธุรกิจมันสูงขึ้น นะครับมันก็จะเป็นประเด็นสำคัญครับว่าอะไรจะพังก่อนกันนะครับระหว่าง อัตราดอกเบี้ยที่จะขึ้นไปไม่หยุดอันที่2คือเศรษฐกิจพังก่อน นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่าตอนที่มันพังเนี่ยนะครับสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์มันลงหมดครับ ทองคำก็ลง น้ำมันก็ลงนะครับตลาดหุ้นนี้ลงแน่นอน นะครับตัวที่เป็นโดดเด่นอาจจะเป็นดอลลาร์หรือสกุลเงินที่เป็นสกุลหลักของโลกนะครับแล้วก็ตัวพันธบัตรนะครับหลังจากนั้นทองคำถึงจะค่อยพลิกขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะมาดูตัวเลขกันนะครับว่า US.CPI ที่ปรับเพิ่มขึ้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็อันนี้ผมเอามาจากตัวของ Bloomberg นะครับก็เอามาให้ดูเรื่องของราคาแก๊ส ที่อเมริกานะครับก็ต้องยอมรับเลยครับว่าตอนนี้จากที่อยู่ในแนวโน้มขาที่เป็นขาลงนะครับราคาแก๊สตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วนะครับเป็นขาขึ้น นะครับส่วนราคาที่เป็นราคายอดค้าปลีกเนี่ยนะครับ ก็ปรับตัวสูงขึ้นตามด้วยนะครับก็กำลังค่อยๆจะ pick up ขึ้นไป นะครับแสดงเห็นว่าตอนนี้ ตัวของราคาน้ำมันเนี่ยนะครับที่ปรับตัวลดลง ช่วง 2-3 เดือนที่แล้วกำลังกลับเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นแล้ว นะครับแล้วก็ยังขึ้นได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นได้อย่างแข็งแรงด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้เขาบอกว่า bye bye เลยนะฮะ disinflation หรือภาวะที่ จะเป็นภาวะเงินฝืดเพราะอาจจะกลับมาเป็นภาวะเงินเฟ้อใหม่ นะครับ ผมเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับก็คือ ตัวเลขของ FED นะครับหรือว่าอัตราดอกเบี้ย นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ <coughs> นะครับ ขอโทษนิดหนึ่ง นะครับอีกอันหนึ่งก็คือตัวเลขของตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของสหรัฐนะครับผมเอาย้อนมาให้ดูตั้งแต่ปี 1969 เลย นะครับจนถึงปี 2023 นะครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจคืออัตราดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อมันไปในทิศทางเดียวกันน่าจะเห็นนะครับตัวเลขเส้นสีฟ้าเนี่ยครับคือตัวเลขของ ดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ตัวเลขเส้นสีส้มเนี่ยคืออัตราเงินเฟ้อ นะครับก็สังเกตอย่างหนึ่งเลยครับว่าถ้าเงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นไปเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของ FED เนี่ยก็จะปรับตัวสูงขึ้นตาม จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือประมาณปี 1977 จนถึง 1982 เนี่ยนะครับตัวเลขของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยพุ่งปรี๊ดมาก นะครับก็คือพุ่งออกมาจากเรื่องของหลังสงครามโลก นะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนะครับตอนนั้นเกิดวิกฤตราคาน้ำมันด้วย นะครับก็จะสังเกตเหมือนกันว่าพุ่งปรี๊ดนะครับแต่ตอนนั้นจุดสำคัญที่สุดก็คือ ธนาคารกลางเนี่ยคิดว่าเอาเงินเฟ้ออยู่แล้วนะครับปรากฏว่า ปีประมาณปีสักปี 80 อัพขึ้นไปใหม่ครับ นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า high inflation เลยนะครับ hyper inflation FED ต้องขึ้นดอกเบี้ยถึงระดับ 20% นะครับเพื่อเอารอบนี้ให้อยู่ นะครับหลังจากนั้นสหรัฐก็เกิด Great Depression นะครับคือเศรษฐกิจตกต่ำนะครับรอบนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่า ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ย นะครับทำให้ FED หยุดการทำให้เงินเฟ้อขึ้นก่อนนะครับแล้ว FED หยุดการขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้ต้องขึ้นเพื่อฆ่าเงินเฟ้อให้ตาย นะครับก็จะสังเกตว่าหลายๆรอบเนี่ยจะคล้ายคลึงกันหมดนะครับตั้งแต่ปี 90 มาเนี่ย นะครับทั้งเงินเฟ้อแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ย ขึ้นไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ inflation นะครับเมื่อเทียบกับราคาน้ำมันดิบก็ต้องยอมรับครับว่า มันไปในทิศทางเดียวกันอีกแล้วนะครับก็คือตัวเลขของเส้นสีเขียวเนี่ยก็คือราคาน้ำมันดิบนะครับซึ่งก็เคยพีคประมาณปี 2009 นะครับตอนนั้นไป 140 ตอนนั้นเงินเฟ้อขึ้นมาอยู่ที่ระดับประมาณ 4.5 ถึง 5% นะครับแต่ก็ตอนนั้นเนี่ย มีสองกระแสข่าวนะครับก็คือถ้าตอนนั้นใครจำได้นะครับช่วงวันปี 2009-2010 ก็คือเกิดสงคราม นะครับก็ในคาบสมุทรอาหรับนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือ ก็มีข่าวมาว่าตอนนั้นน้ำมันจะหมดโลกนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะฮะเป็นการปั่นของกลุ่มที่เป็น hedge fund นะครับให้ขึ้นไป นะครับแต่ตอนนั้นขึ้นไปมันไม่ใช่เป็นฝั่ง demand นะครับเป็นฝั่ง supply นะครับก็คือความต้องการมันไม่ได้ซื้อต้องการน้ำมันเยอะขนาดนั้นมันเป็นการปั่นของราคา สัญญาซื้อขายล่วงหน้าของราคาน้ำมันดิบนะครับก็ขึ้นไปแป๊บเดียวครับ140แล้วก็ร่วงลง นะครับแล้วก็กลับมาอยู่โซนประมาณสัก 50-60 ได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็แกว่งอยู่ที่ระดับด้านบนประมาณปี 2010 นะครับก็คือ100เหรียญ110เหรียญประมาณนี้ นะครับ ก็จะสังเกตว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็ ฐานของเขาเนี่ยจะอยู่โซนประมาณสัก 40-50 โดยประมาณนะครับเบสของเขาจะอยู่ประมาณนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าขึ้นเกินสูงเกิน80เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่เริ่มแพงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็สวนไปในทิศทางเดียวกันนะครับตอนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดประกาศเมื่อเดือนที่แล้วอยู่ที่ 3.2 นะครับแต่ราคาน้ำมันดิบเนี่ยเส้นสีเขียวมันพุ่งขึ้นไปแล้ว นะครับดังนั้นก็การคาดการณ์ว่ารอบนี้เงินเฟ้อจะกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นใหม่ นะครับก็ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับทีนี้เรามาดูตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศวันพรุ่งนี้กันบ้างนะครับ มี4ตัวนะครับก็จะเป็นตัวเลขเงินเฟ้อเดือนสิงหาคมต้องบอกแบบนี้สิงหาคมเนี่ย เป็นตัวเลขปลายเดือนน้ำมันมันก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบ81 82เพิ่งมาพีคเอาเดือนกันยายน นะครับ มี4ตัวนะครับ ตัวแรกเป็น CPI month on month นะครับแล้วก็ CPI ที่ไม่รวมอาหารและพลังงาน แล้วก็ CPI ที่เป็น year on year แล้วก็ CPI ที่ year on year แต่เหมือนกันแต่ไม่รวมอาหารและพลังงาน นี่4ตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจ เราต้องดูอะไรฮะ เราต้องดูนี่ครับ CPI month on month ครับ เขาคาดการณ์ว่า ตัวเลขเดิมโตขึ้นแค่ 0.2% เขาคาดการณ์ว่ารอบนี้จะปรับตัวสูงขึ้นไปถึงระดับ 0.6% นะครับส่วน CPI ที่เป็น year on year เนี่ย 3.2 เขาคาดการณ์ว่าจะขึ้นไปอยู่ที่ 3.6 ตัวนี้สำคัญมากครับ นะครับสำคัญมากเพราะว่าแสดงเห็นว่าถ้ารวมอาหารและพลังงานเนี่ย เขากระโดดเลยจาก 0.2 กระโดดมา 0.6 ส่วนที่ไม่รวมอาหารและพลังงานเนี่ยจะเห็นไหมฮะมันจะไม่ได้โตอะไรเท่าไหร่ 0.2 นะครับก็เป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งว่า ตัวเลขเงินเฟ้ออื่นเนี่ยมันน่าจะ เริ่มหยุดละไม่ได้ขึ้นอะไรมากแต่ตัวอาหารพลังงานยังขึ้นอยู่ นะครับถ้า ตัวนี้ออกมา 0.6 จริงนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะค่อยกระทบเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเกิดไม่รวมอาหารและพลังไม่รวมอาหารและพลังงานตัวนี้ นะครับถ้ากระโดดขึ้นมา สูงกว่า 0.2 อันนี้เรื่องใหญ่ครับแสดงเห็นว่าสินค้าอื่นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นตามแล้วด้วย นะครับฉะนั้น2ตัวนี้น่าสนใจนะครับลืมให้ไฮไลท์ไว้ นะครับก็คือ month on month 0.6 นี่คือตามคาดไม่มีปัญหานะครับผมคิดว่าตลาดน่าจะพอรับรู้ แต่ถ้าตัวนี้ออกมา 0.3 0.4 นะครับคือเพิ่มขึ้นบวกเข้าไปเยอะมากนะครับทองคำมีโอกาสดิ่งเลย นะครับฉะนั้นอาหารและไม่รวมอาหารและพลังงานจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวบ่งชี้ สภาวะตลาดในวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็มาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้เป็น CPI month on month นะครับเขาคาดการณ์เหมือนกันทั้งหมดนะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.6 นะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ถ้าออกมา 0.6 ก็คงไม่มีปัญหาแต่ถ้าขึ้นมาเกิน 0.6 อันนี้ก็ต้องระวังละ นะครับ แล้วก็inflation rate อันนี้ให้ดู year on year อีกทีหนึ่งนะครับ year on year เนี่ย ปีที่แล้วอยู่ที่ 8 นะครับแล้วก็ไล่ลงมานะครับก็เป็นขาลงนั่นแหละนะฮะ รอบนี้ขึ้นมา 3.6 ครับก็จะกลับขึ้นมาถ้าเป็นเชิงเทคนิคก็แสดงว่าเปลี่ยนแนวโน้มแล้วจากลงกลับมาเป็นขึ้นอีก นะครับ FED ก็มองไว้ที่ประมาณ 2% นะครับตอนนี้ก็ ถ้าออกมา 3.6 ก็แสดงว่าที่ FED คาดการไว้ว่าจะออกมา ลงไปที่ต่ำกว่า 3 เนี่ยเป็นเรื่องยากขึ้นนะครับ ทีนี้หลายๆตัวเลขเนี่ยมันบ่งชี้ออกมาว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยในช่วงของปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยมันยังขึ้นอยู่อันนี้เป็นจุดบอดฮะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวเลขเงินเฟ้อขึ้นอยู่อัตราดอกเบี้ยก็จะยิ่งลงยากถ้าลงยากก็จะยื้อกันไปแบบนี้สินทรัพย์เสี่ยงก็จะผันผวน ทองคำลงแล้วก็เด้งขึ้นขึ้นแล้วก็เด้งลงอีกเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมันดัน bond yield ครับ นะครับมันดัน bond yield ให้พุ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ ตลาดก็ยังไม่แน่ใจว่า FED จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดเท่าไหร่ นะครับ 5.5 อาจจะยังไม่ peak ทั้งที่ตอนแรกก็มีคนบอกว่า peak แล้ว แต่ถ้าเงินเฟ้อขึ้นต่อ FED ก็ต้องจำใจที่ต้องยอมขึ้นต่ออีกหรือเปล่า นะครับพอมันเป็นแบบนี้ขึ้นทองคำเนี่ยลงแน่ผันผวนนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง จนกว่าอะไรจนกว่า จะเกิด recession แหละ ก็คือ เศรษฐกิจมันเกิดภาวะถดถอย คือถ้าไม่ถดถอยตัวเลขการจ้างงานไม่ลง นะครับ ผมคิดว่าความผันผวนแบบนี้จะอยู่ต่อไปครับ คือทั้งขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นตามสภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น คือถ้าน้ำมันไม่ลงเงินเฟ้อไม่ลง ดอกเบี้ยจะโฮไว้ข้างบน ดอกเบี้ยโฮไว้ข้างบน ดอกเบี้ยสูงมากๆ เศรษฐกิจไปไม่ไหว พยายามยื้อกันอย่างสุดฤทธิ์ นะครับสินทรัพย์เสี่ยงก็จะผันผวน ตลาดหุ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง ทองคำเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเหมือนกัน ชาร์ตตัวนี้ก็คือตัวของ อัตราดอกเบี้ย 10 ปีนะครับ ลบกับตัวของพันธบัตร 10 ปีนะครับ ก็คือเอายิวของ 10 ปีเนี่ยนะครับมาลบกับไอ้ตัว อัตราเงินเฟ้อ 10 ปี คือ 10 year break even inflation ปรากฏว่า ในช่วง เดือน 9 เนี่ย มันมีเดือน 7 เนี่ยลงมานิดหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะตรงนี้ นะครับหลังจากนั้นกลับขึ้นมาใหม่อีกแล้ว นะฮะ แสดงตอนนี้ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2% 2% นะครับ พูดง่ายๆก็คือตอนนี้นะครับตัวของอัตราดอกเบี้ยลบด้วยภาวะเงินเฟ้อใน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยยังบวกอยู่ 2%แล้วก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อด้วย นั่นหมายความว่าตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่ระหว่างอัตราดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อครับว่าใครจะเอาชนะกันได้ นะครับถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปก็อย่างที่ผมบอกครับ ว่ายิ่งอัตราดอกเบี้ยยิ่งขึ้นสูงมากๆต้นทุนการผลิตสูงขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้น เงินมันก็ไหลเข้าตราสารหนี้แหละครับกับตัวดอลลาร์นะครับทีนี้ดูอีกตัวหนึ่ง นะครับ คือตัว 1 ปีเลยนะครับ เอาว่า1 one year expect inflation หรือว่าการคาดการณ์ต่ออัตราดอกเบี้ย 1 ปี นะครับ ก็ชัดเจนเลยครับว่า เดือนกันยายนเนี่ยเปลี่ยนจากแนวโน้มลงเห็นไหมฮะ ปรับมาเป็นขึ้นแล้ว นะครับ ก็ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ประมาณสัก ถ้าเป็น 1 ปีหมายถึง 1 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆประมาณสัก 2.8 2.9 แสดงว่าการคาดการณ์อนาคตข้างหน้าเนี่ยอัตราดอกเบี้ย ตัวเงินเฟ้อยังคงไม่ลงนะ ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ นะครับ ส่วนดูข้อมูลอื่นๆบ้างนะครับ ในสัปดาห์นี้ถ้าดูจากตัวของ Bloomberg แล้วก็ Data ต่างๆเนี่ย ก็จุดนี้เอามาให้ดูหน่อยนะครับ ก็คือเรื่องของ ไอตัวการถือครองเงินสดนะครับของธนาคารในสหรัฐนะครับ ปรากฏว่า กลับมา ถือครองเพิ่มขึ้นนะครับ หลายธนาคาร นะครับ ถ้าเป็น All Bank เนี่ยนะครับที่เคยปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับ ก็เริ่มกลับมาสูงขึ้น นะครับ ส่วนธนาคารที่เป็นธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ย นะครับ เส้นสีแดงเข้มก็กลับมาปรับตัวสูงขึ้น นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นธนาคารขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ก็ปรับตัวยังดูแล้วยัง sideway down อยู่ข้างล่างมากกว่านะครับ แสดงว่าตอนนี้ ธนาคารพาณิชย์ในอเมริกาเนี่ยก็กังวลอยู่เหมือนกัน ก็มีการเพิ่มสัดส่วนการถือครองเงินสดเพิ่มขึ้น เพื่อระมัดระวังนะครับ เพราะว่าพอ bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยขึ้นไม่ทันเนี่ย ก็เงินก็ไหลออกครับไปซื้อตราสารหนี้ด้านนอกจะให้ผลตอบแทนดีกว่านะครับ ส่วน GDP ของสหรัฐเนี่ยมันก็ย้อนแย้งเหมือนกันนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าย้อนแย้ง คือล่าสุดเนี่ย GDP now ของตัวของ FED สาขาแอตแลนตาเนี่ยก็ยังคาดการณ์อยู่นะครับว่ายังออกมาเนี่ยอยู่ในระดับที่โตต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเนี่ย มีการประกาศไปในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 2.4 นะครับ ตอนนี้ GDP now เนี่ยที่ estimate ล่าสุดเนี่ยที่เอาตัว Data ข้อมูลมาคำนวณเนี่ยล่าสุดเนี่ยออกไปอยู่ที่ระดับประมาณ 5.4 5.5 เลย พูดง่ายๆก็คือเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอัตราดอกเบี้ยไม่กระเทือนเท่าไหร่ นะครับ ก็นับเป็นเรื่องที่แปลก นะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยบางทีมันจะมา late สุดมาท้ายสุด ตัวเลขการจ้างงานกับตัวเศรษฐกิจอาจจะมาช้าสุดนะครับ แต่ว่ามันก็คงจะต้องรอกลิ่น หรือว่ารอปัญหาของอัตราดอกเบี้ยที่ขึ้นมากๆเนี่ยถึงจะกระทบเป็น GDP อาจต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ เพราะว่า GDP now เนี่ยตอนนี้ก็ คาดการณ์นะครับว่าปลายปี นะครับจะขึ้นไประดับ 5%ได้ นะครับ ส่วน การคาดการณ์เรื่องของ recession นะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูเหมือนกันว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ย 2022เขามองยังไง ปีนี้ 2023 เดือนสิงหาคมเขามองไงนะครับ ก็ปรากฏว่า ตอนแรก ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เงินจะไปอยู่ที่ S&P 500 นะ ปรากฏว่าปีนี้ลงนะ August ล่าสุดปี 2023 นะครับ แล้วก็ US High Yield Bond นะครับ High Yield Credit ก็ลงเหมือนกัน นะครับ US High Yield Credit ก็ลงเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ตั๋วเงินคลัง 5 ปีก็ลงเหมือนกัน ก็เป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งนะครับว่า นักลงทุนก็ยังกังวลอยู่ นะครับ ค่อนข้างจะมากว่าโอกาสเกิด recession เนี่ย ก็ยังค่อนข้างจะมี ส่วน การคาดการณ์นะครับ อันนี้เป็นเดือนหน้า next month ของนักลงทุนว่า S&P 500 เนี่ย จะมีการเพิ่มสัดส่วนในการลงทุนเข้าไปหรือเปล่า ปรากฏว่า ตอนนี้ล่าสุดนะครับ นักลงทุนให้ความคิดเห็นในเชิงลบลงมานั้นเยอะพอสมควรนะ จากเดือนกรกฎาคมที่ให้น้ำหนักไว้ประมาณ คือเงินเข้าลงทุนในตัว S&P 500 เนี่ยประมาณ 25% ปรากฏว่า ในเดือนที่จะถึงเนี่ย นะครับ เดือนกันยาตุลาเนี่ยเขามองว่าให้น้ำหนักประมาณ 13%นั่นหมายความว่าตลาดนักลงทุนก็มองแบๆกับตลาดนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นั่นแหละ นะครับ นะครับ ส่วนธนาคารกลางที่มีการประชุมไปนะครับในเดือนกันยายนละสัปดาห์ที่แล้วมีการประชุมธนาคารกลางของแคนาดานะครับก็เขายังคาดการณ์อยู่ว่าอัตราดอกเบี้ยของแคนาดาที่จะมีการประชุมคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับอันนี้เป็นตัว overnight rate นะครับแล้วก็ตัวอัตราเงินเฟ้อของตัวธนาคารกลางแคนาดาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.3% ก็ใกล้เคียงกับ ธนาคารกลาง FED ของสหรัฐนะครับซึ่งก็มาอ้างอิงกันได้เพราะแคนาดากับอเมริกาเนี่ยธนาคารกลางถือว่ามีเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกัน นะครับก็ มีความเป็นไปได้ครับที่ตัวของ FED ยังคงอาจจะโฮดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ 5.5% ในการประชุมในเดือนกันยายนนี้ นะครับส่วนสัปดาห์นี้ตัวเลขของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐกับพันธบัตรสหรัฐ10 ปีเนี่ย นะครับค่อนข้างจะแฟลตออกข้างเลยนะครับอันนี้เอาชาร์ตระยะสั้นมาให้ดูในช่วง 1 ถึง 2 2-3 วันที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าค่าเงินดอลลาร์ก็แฟลตนะ แกว่งอยู่ตัวอยู่ในกรอบประมาณสัก 104.4 จนถึง 104.7 นะครับโดยประมาณ นะครับส่วน พันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีก็เช่นเดียวกันนะครับแฟลตออกกรอบด้านข้างก็คงรอตัวเลข CPI เหมือนกันนะครับ low สุดอยู่ที่ประมาณสัก 2.6 นะครับแล้ว 2.26 นะครับ high สุดก็อยู่ที่ประมาณสัก 2.3 4.3 เท่าทีนะครับก็แฟลตออกกรอบด้านข้าง ส่วนทองคำครับก็เหมือนกันแต่ว่าเป็น sideway down นะครับก็ยังเป็น sideway down อยู่ นะครับก็ราคาทองคำเนี่ยลงมาล่าสุดเมื่อตอนที่ผม live อยู่ประมาณสัก 1,920 เหรียญ นะครับก็สังเกตแสดงเห็นว่าตลาดเนี่ยรอตัวเลขเงินเฟ้อวันพรุ่งนี้แหละนะครับถ้าออกมาอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตัวเลข ที่ไม่รวม อาหารและพลังงานเกิดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมีผลเข้าไปถึงพวกค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้ว นะครับถ้าเป็นแบบนี้ ทองคำมีโอกาสปรับตัวร่วงลงก่อนนะครับอ่ะทีนี้มาดูชาร์ตราคาทองคำกันบ้างนะครับแนวโน้มของราคาทองคำนะครับก็ยังไม่มี high ใหม่นะ ขึ้นมาก็สังเกตนะครับว่าถ้าเป็นภาพใหญ่เนี่ย นะครับจุดสูงก็เตี้ยลงนะครับเตี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เจอจุดต่ำใหม่ลงมานะครับฉะนั้นรอบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าถ้า อันนี้ใช้เส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวหน่อยนะครับถ้าดูภาพรายวัน นะครับถ้าหลุดต่ำกว่า 1,900 เนี่ยนี่เส้น200วันนะฮะ ก็ดูไม่ดีครั้งที่แล้วมีหลุดไปครั้งหนึ่งแล้วก็วกกลับขึ้นมาถ้าครั้งนี้หลุดอีกน่าจะมีแรงขายลงมานะมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,905 เหรียญโดยประมาณ นะครับส่วนแนวต้านด้านบนก็อยู่ประมาณสัก 1,960 เนี่ยประมาณนี้ครับ นะครับแต่ก็ลักษณะเป็นทองคำเป็นลักษณะซึม sideway down ผมเชื่อว่าระยะสั้นๆช่วงเดือนนี้จนถึงเดือนหน้าเนี่ยเราเป็นลักษณะการ sideway ซึมแล้วก็ดีดกลับอยู่ นะครับจนกว่าผมคิดว่าจนกว่าที่ bond yield peak หรือเกิด recession นั่นแหละถึงจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มถ้าในเชิงของ fundamental นะครับ อันนี้ดูภาพระยะสั้นกันบ้างนะครับ ภาพระยะสั้นก็คงเทรดกันในช่วงของวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ นะครับ แนวต้านด้านบนนะครับประมาณ 1,930 นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนแนวรับด้านล่างเนี่ยอยู่ประมาณ 1,915 นะครับก็อยู่ด้านล่างนะครับ 1915 นะครับข้างบนก็ 1,930 นะครับแกว่งตรงนี้มาเกือบจะ 3-4 วันแล้วครับยังไม่ยอมไปไหน นะครับส่วนถ้าแนวต้านด้านบนก็ 1935 1936 ก็ตีไว้ประมาณ 1936 แล้วกัน นะครับก็คิดว่าจะเป็นแนวต้านสำคัญอยู่ข้างล่างเนี่ย 1,900 ครับประมาณ 1,905 นะครับ คือถ้าหลุด 1915 ก็ไปเจอกันอีกที 1,905 ถ้าเบรก 1,930 ได้ก็น่าจะไปเจอต้านๆบริเวณ 1,936 จนถึง 1,940 นะครับก็ลักษณะแบบนี้ก็เป็นลงซื้อขึ้นขายแล้วครับยังไม่มีอะไร นะครับก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆไปก่อนนะครับผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้น่าจะน่าสนใจ นะครับถ้าตัวเลข CPI ออกมาอย่างที่ผมบอกโตมา 0.6 ถ้า รวมอาหารและพลังงานแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดไม่รวมอาหารและพลังงานเนี่ยโตขึ้นตามมาด้วยอันนี้เรื่องใหญ่ครับก็แสดงว่าเงินเฟ้อมันเข้าไปฝังรากเข้าไปในตัวราคาสินค้าและบริการอีกแล้วนะครับก็จะเป็นผลทำให้ราคาทองคำเนี่ยซึ่งก็กังวลเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทิ้งดิ่งลงมาก่อน นะครับยังไงนักลงทุนในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เทรดแบบมี stop loss on stop order ด้วยนะครับแล้วก็การ sideway ในกรอบแบบนี้อย่าไล่ราคานะครับให้ trading ไปก่อนนะครับการที่จะมีเทรนด์ใหญ่ๆเนี่ยยังอาจต้องใช้เวลาสักระดับหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ MTS Market Beat นะครับก็ยังไงเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ตัวเลขเงินเฟ้อประกาศนะครับในวันพฤหัสบดีนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ